วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงกับจุลภาพกันนะครับ วัตถุประสงค์นะครับ หนึ่ง เข้าใจแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง สอง วิเคราะห์การนำไปใช้ในชีวิตจริง สาม เปรียบเทียบกับเศรษฐศาสตร์จุลภาคนะครับ สี่ ต่อยอดความรู้สู่การพัฒนาเศรษฐกิจ แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงครับ หนึ่ง แนวคิดการพัฒนา ทรงพัฒนาแนวคิดและโครงการหลากหลาย เพื่อยกระดับชีวิตของคนไทยนะครับ สอง เน้นการดำรงชีวิต แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง เน้นการดำรงชีวิตอย่างพอประมาณครับ ไม่ขาดแคลน มีเหตุตัดสินใจโดยคำนึงถึงเหตุผลและผลกระทบนะครับ สาม เงื่อนไขสำคัญ ความรู้ต้องมีความรู้รอบด้าน และใช้ข้อมูลและเหตุผลในการตัดสินใจอย่างเหมาะสมนะครับ คุณธรรม ยึดหลักซื่อสัตย์ขยันอดทนและแบ่งปันเพื่อให้ดำรงชีวิตเป็นไปอย่างยั่งยืนนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงในชีวิตประจำวันนะครับ การใช้ในระดับของบุคคล หนึ่ง วางแผนการใช้เงินไม่ฟุ่มเฟือย สอง ออมเงินเพื่ออนาคตและลงทุนอย่างรอบคอบ สาม ใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด ธุรกิจที่ใช้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ในระดับธุรกิจนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงสามารถช่วยให้กิจการดำรงไปอย่างมั่นคง โดยเน้นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ลดต้นทุน และหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น ในตัวเช่นธุรกิจ เอช เอ็ม อี นะครับ ที่ใช้วัตถุดิบในท้องถิ่น เพื่อสนับสนุนชุมชนและลดการนำเข้าวัตถุดิบที่มีราคาแพง เศรษฐกิจพอเพียงในระดับประเทศนะครับ หนึ่ง เน้นเศรษฐกิจฐานรากและพัฒนาที่ยั่งยืน สอง ส่งเสริมเกษตรกรอินทรีย์และเศรษฐกิจ ลดการใช้สารเคมี ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ ตัวอย่างโครงการสำเร็จนะครับ โคกหนองนาฟื้นฟูที่เกษตรให้เกิดความสมดุลของน้ำ ดินและป่า แนวคิดพื้นฐานของเศรษฐศาสตร์จุลภาคนะครับ เศรษฐศาสตร์จุลภาคคืออะไร หนึ่ง เศรษฐศาสตร์จุลภาคคือการตัดสินใจของบุคคล เช่น ผู้บริโภคและผู้ผลิต สอง การกำหนดราคาในตลาดและความสัมพันธ์ระหว่างอุปสงค์และอุปทาน สาม การใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด เศรษฐศาสตร์จุลภาคนะครับ เป็นสาขาหนึ่งที่ศึกษาพฤติกรรมของบุคคลในตลาด เช่น ผู้บริโภคและผู้ผลิต โดยการตัดสินใจของทั้งสองฝ่ายจะมีผลต่อการตั้งราคาและปริมาณของสินค้าในตลาดนะครับ การตัดสินใจในเศรษฐศาสตร์จุลภาคนะครับ ผู้บริโภคเลือกซื้อสินค้าหรือบริการโดยคำนึงความต้องการและงบประมาณที่มีอยู่ การใช้ทรัพยากรเนื่องจากทรัพยากรมีจำกัด ผู้บริโภคและผู้ผลิตต้องบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์สูงสุด ผู้ผลิตตัดสินใจผลิตสินค้าโดยพิจารณาต้นทุนและราคาที่คาดว่าจะได้รับให้เกิดกำไร สรุปนะครับ ในเศรษฐศาสตร์จุลภาค การตัดสินใจของผู้บริโภคและผู้ผลิตเป็นสิ่งสำคัญ ตัวอย่างเช่น ผู้บริโภคจะเลือกซื้อสินค้าตามความต้องการและงบประมาณที่มี ขณะที่ผู้ผลิตจะพิจารณาการใช้ทรัพยากรเนื่องจากทรัพยากรมีจำกัด ผู้บริโภคและผู้ผลิตต้องบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์สูงสุด การเปรียบเทียบของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงเน้นการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนในระดับบุคคลและชุมชนเพื่อให้พึ่งพาตนเองและลดความเสี่ยงทางเศรษฐกิจ เศรษฐศาสตร์จุลภาคนะครับ เน้นการตัดสินใจเศรษฐกิจที่มีประสิทธิภาพในตลาดด้วยคำนึงถึงอุปสงค์และอุปทานและต้นทุนนะครับ แม้ทั้งสองฝ่ายแนวคิดส่งเสริมการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ แต่เศรษฐกิจพอเพียงให้ความสำคัญความกับความยั่งยืนมากกว่า โดยคำนึงถึงผลระยะยาวและการพึ่งพาตนเอง ตัวอย่างการใช้แนวคิดทั้งสองในชีวิตประจำวันนะครับ กรณีศึกษาเกษตรกรใช้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงในการทำเกษตร ตัวอย่างนะครับ การใช้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงในการปลูกพืชที่มีความต้องการในตลาดและมีต้นทุนต่ำ เศรษฐศาสตร์จุลภาคนะครับ การใช้วิเคราะห์การตัดสินใจในการผลิตและการตลาด ตัวอย่างโครงการที่สำเร็จนะครับ เกษตรกรที่ใช้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงในการปลูกพืชผลที่ตอบสนองความต้องการในตลาด เช่น ข้าวหรือฟักอินทรีย์ที่สามารถขายได้ในราคาดี และไม่ต้องใช้ต้นทุนสูง ทั้งนี้ยังใช้ผลิตยังใช้ทรัพยากรในท้องถิ่นเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายและทำให้ผลผลิตมีความยั่งยืน ความสอดคล้องระหว่างเศรษฐกิจพอเพียงนะครับและเศรษฐศาสตร์จุลภาคนะครับ การใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ทั้งสองแนวคิดสนับสนุนการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเศรษฐศาสตร์จุลภาคเน้นที่การทำกำไรจากการใช้ทรัพยากร ส่วนเศรษฐกิจพอเพียงเน้นการใช้ทรัพยากรเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน การตัดสินใจที่มีเหตุผล ทั้งสองแนวคิดสนับสนุนการตัดสินใจที่มีเหตุผล โดยในเศรษฐศาสตร์จุลภาคจะวิเคราะห์ตามต้นทุนและผลตอบแทน ขณะที่เศรษฐกิจพอเพียงเน้นการตัดสินใจที่ยั่งยืนและมีประโยชน์ต่อสังคม ความแตกต่างระหว่างเศรษฐกิจพอเพียงและเศรษฐศาสตร์จุลภาคนะครับ เป้าหมายที่แตกต่างกัน เศรษฐศาสตร์จุลภาคมุ่งเน้นการเพิ่มผลกำไรในตลาดและเพิ่มประสิทธิภาพในภาคธุรกิจ เศรษฐกิจพอเพียงมุ่งเน้นการพัฒนาอย่างยั่งยืนและอยู่ร่วมกันในสังคม มุมมองและเศรษฐกิจนะครับ เศรษฐศาสตร์จุลภาคไม่ค่อยเน้นการพัฒนาทางสังคมในขณะที่เศรษฐกิจพอเพียง มองว่าความเป็นอยู่ของชุมชนและสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งสำคัญ การประยุกต์ใช้ในกรณีจริง การใช้แนวคิดทั้งสองสถานการณ์ ทั้งสองแนวคิดมุ่งเน้นการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ เกษตรกรที่ใช้เศรษฐกิจพอเพียงจัดสรรที่ดิน น้ำ และแรงงานให้เกิดประโยชน์สูงสุดและลดการพึ่งพาภายนอก บริบทที่ใช้เศรษฐศาสตร์จุลภาคคำนวณต้นทุนและกำไรเพื่อให้ทรัพยากรถูกใช้อย่างคุ้มค่า กลไกตลาดและความต้องการของผู้บริโภคมีบทบาทในทั้งสองกรณี หนึ่ง เกษตรกรผลิตตามความต้องการของตลาดท้องถิ่นและคำนึงถึงการพึ่งพาตนเอง สอง บริษัทผลิต สินค้าตอบ สินค้าตามอุปสงค์และกำหนดราคาตามอุปทานเพื่อเพิ่มกำไร ข้อดีและข้อจำกัดของทั้งสองแนวคิดนะครับ ข้อจำกัดเศรษฐกิจพอเพียงอาจทำให้เกิดการเติบโตช้ากว่า แนวการขับเคลื่อนโดยกำไร เศรษฐศาสตร์จุลภาคนะคะอาจนำไปสู่การใช้ทรัพยากรเกินขีดจำกัด เช่นการผลิตเกินความจำเป็นหรือการทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับ ข้อดี เศรษฐกิจพอเพียงสร้างความมั่นคงในระยะยาวและลดความเหลื่อมล้ำและความเสี่ยงจากภาวะการตลาดผันผวนนะครับ เศรษฐศาสตร์จุลภาคการกระตุ้นให้เกิดวัฒนธรรมและการแข่งขันที่นำไปสู่ประสิทธิภาพที่ดีขึ้น สรุปและข้อนำเสนอแนะนะครับ หากทุกบริษัทมุ่งเน้นกำไรสูงสุด โดยไม่คำนึงผลกระทบระยะยาวอาจทำให้เกิดทรัพยากรขาดแคลนหรือสิ่งแวดล้อม เสื่อมโทรมนะครับ หากทุกคนใช้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงโดยไม่พัฒนาเทคโนโลยีและประสิทธิภาพอาจทำให้เศรษฐกิจโดยรวมเติบโตช้า ทางออกที่เหมาะสมที่สุดคือการผสมผสานแนวคิดทั้งสอง เช่น ใช้หลักเศรษฐศาสตร์จุลภาคเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพแต่ควบคู่กับหลักเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อ เสริมสร้างความมั่นคงนะครับ วันนี้เราก็มาพูด เกี่ยวกับแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงและจุลภาคจบแล้วครับ ขอบคุณครับ